ฝนตกแล้ว มาดูบรรยากาศฝนตกค่ะทุกคน ดู ฟังเสียงฝนตกไปด้วยกันนะคะทุกคน ฝนตกฝนตกค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6:30นะคะทุกคน ดูค่ะทุกคน เสียงฝน เดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกให้ดูจ้ะ บรรยากาศตอนฝนตกนะคะ มาดูเหมียวเหมียวกันค่ะเหมียวเหมียวก็เข้าบ้านเรียบร้อยแล้วทานอาหารเปียกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาฟังเสียงฝนใช่ไหมคะเฮ้ยกลัวดูค่ะทุกคน นี่ ดูน้ำดูน้ำ ฝนตกฝนตกอากาศดี ฝนไม่หนักนะคะทุกคนกำลังเย็นสบายเลยแบบเนี้ย ค่ะ ดูน้ำไหล ค่ะดูลม ดูต้นไม้ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนน่าทำท่าจะหยุดแล้วนะคะทุกคน ฝนตกชุ่มฉ่ำเลย ดูถนนค่ะทุกคน หลังจากร้อนมาหลายวันนะคะทุกคนดู บรรยากาศ ดูลูกๆสิ <laughs> อากาศดีไหมลูก อากาศดีไหมคะโอ้โห กลัวเหรอลูก อากาศดีแม่ว่ามันไม่ได้เสียงดังนะลูกเนาะ โอเค มืดเลย ชุ่มฉ่ำเลยค่ะทุกคน สดชื่นสดชื่น สดชื่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฝนตกไม่แรงนะคะทุกคน พอดีเลยค่ะ บรรยากาศดีเลยตอนเย็น เย็นสบาย